โอ้เขาไหม้มาเนี่ย
ที่โรงเรียนยังลูก
เอา
เอาไหม
หืม
อืม
อยู่ปอไหนแล้ว
ปไหนแล้วบอกลุงไหมอนุบาลยังอนุบาลอยู่เลยหนูยังไม่ได้โปะสำได้
ที่
อืมปีหน้าผมแม่น่ะอ๋ออนุบาล
อนุบาลเขานี่บ่ บ้านกุตูมนี่บ่
บ้านตูมนะโรงเรียนใหญ่
อาซีมากินข้าวค่ะทุกคน
ถั่วอร่อยลูก ถั่วทำให้อารมณ์ดี ถั่วน่ะ เม็ดถั่วทำให้อารมณ์ดี
อืมโทรลุงว่านะอ่ะกิน
อืม กินได้หมดแหละเม็ดถั่วอารมณ์ดีมากนะถ้ากินถั่วได้อ่ะ
ไปเถอะ
ครับ
สกิดข่าวสาร
อ้าวไปเรียกตัว
ผมส่งค่ารถนายช่างครับว่าสันมาปวดโพพ่อค่าน้ำมันยังบ่สี่สิบบาทไหมเซฟยัน
ไหนไม่เห็นมีกล้วยเลย
อืมอืม
อืมขมอำลำถึงลุงถึงถึง
มันกรอบก็แค่ว่า
อืม
ยับมาอีกหัวข้าวยาวนะยับมาอีกยับมาทางพี่แอน
ได้มั้ย
อืม
แกอีกเปล่า
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว
หืม
ไม่อยากกัดเลย
หืม
อยากกัด
อืมอร่อยเบะนะเฮ้ยคุณหอยอีเบะเด้อเนี่ย
เอาคือกินข้าวต้มก่อนทางเนี่ย
เอิ้นเบะอยู่บ่
มันพี่แกงหนูเจ้านะ
อ๋อ
เอินเบะ
แบบไม่ไม่ให้กินนะมันมีแจวมีอย่างมันหนึ่งพักนะ
แซ่บแซ่บแซ่บผักหวาน
ข้าวหวานเขียนชื่อเม็ดไทยผสม
อืมภาษาเลย
เอาเอ็ดมินไม่ได้มาเวบ่สะ
ไม่เห็นเขาแล้ว
อืม
เขาว่าเอาไปส่งหรือเขาไปเลยบ่
เออ
ไม่เปรี้ยว
ไม่น้อยไปเจียว
ไปหนุ่มแบบเขามาอะไรเจ้ามา
เออเสาเยอะ
เดี๋ยวแวะทำฟันที่สกลก่อนไม่ใช่
อืมแต่บางหนูหอดจำปาดงแล้ว
ฮะ
บางหนูหอดพลนั้นนะจ้าเนาะโทรมาหาจ้านะ
เอาไปถึงหอดแล้ว
อืมว่าอยู่เสียเลยเป็นจุบเจอ
ไปยังไงไม่ได้แวะมานี่
เห็นอะไร ฮะเห็น
คิดถึงย่า
ยาเพิ่นมาเด้อ
เฮ็ดสะลือเจ็บเจอ
ขึ้นหอดแม่
ดีใจ
อืมเป็นหอบอยู่ว่า
ขึ้นหอดอีเบะ
ว่าลงไปอยู่นำแม่เฮ้อมันว่าแหลนขึ้นรถนำว่าของกระป๋องมันจะห้าตู้บ่ไม่แม่ของแถวนี้บ่ของแถวเลย
อืม ใหญ่มันน้ำยาที่อะเนาะ
คุณมูมู
ก้าง
หัวปะกั้ง
อืมคุณมูมูขอบคุณค่ะ
ไปของหัวปะกั้งบ่ไปน้ำพอบ่
มูบอกว่ามาทำไมไม่รักไม่ต้องมา ปลาทูก็งามงามๆอยู่สกลนครปลาทูสวย
ไม่กินถั่ว
FC ทั้งวันย่าเอ้ยไปรับลุงชวนลุงไปรับป้าชวนลุงไปรับป้านั่นแหละจ้าจ้า มารับแล้วจ้ะ FC ลุงละชวนค่อยมา ค่อยไม่ได้ชวนลุงมาลุงชวนค่อย มารับป้า
อืม
ชวนทุกคนมาแค่นี้
ก็ไปตลาดนัดกันลุง
ทีแรกว่าจะเซอร์ไพรส์
อืมบุกก็ไปตลาดนัด
ย่าที่โทรบอกแอนก่อน
อยากเขาไปเตรียมไปเซอร์ไพรส์แล้วไม่ได้กินข้าว เซอร์ไพรส์แล้วไม่ได้กินข้าวแล้วเขาไม่นึ่งเขาจะไม่นึ่งข้าวรอเรา
อืมแมนแมนเนาะแมนแมน
อืมเขาจะไปเฮ็ดกินทางเฮ้าแล้วเฮ็ดเพื่อเอามาจะเฮ็ดยองบ่มา
หืม
เฮ็ดนี่นะเฮ็ดนางฟ้าเด่น
นี่ทำไมมันเหม็น
ค่อยซื้อมาอยู่
อะไรลูก แหนมลูกแหนมเป็นไง
อ่ะ
มันว่ามันเหม็น
แหนมไม่เห็ด
แหนม
ไม่ใช่มันบูดด้วยเหรอ
เออมันบูดแล้วไม่กินลูก
เฮ็ด
กินแล้ว
มันเสร็จแล้ว
อันนี้เฮ็ดอันนี้
ฮะ
กินแล้ว
กินแล้ว
ลูกหนึ่ง
อืม
หนึ่งแต่มือคืนมาเลยหนึ่งแต่มือคืน
กินแล้วลูกหนึ่งแต่เมื่อคืนนี่ไม่เอามันไม่เอา
แต่มือว่านเนี่ย
กินได้
ไม่ มันไม่ได้แล้ว
เห็นไหม
มันเสียแล้ว
เออมันส้มๆนะ
แม่มันไม่แม่นแหละคิดอะไรล่ะ
เออมัน อยากกิน
มันนึ่งแต่เมื่อวานนี้แต่มันกินมาเรื่อย
อ่าที่กินไปชิ้นหนึ่งแล้ว
อืมที่กินชิ้นหนึ่งแล้วชีบอก
แกวันมื้อเช้านี่อะ
อืมผักหวานได้
อันนี้นี่ก็ตอนตอนเย็นเมื่อกี้สี่ห้าโมงเนี่ย
แต่กระดูดบ่
บอกแล้วเขาซื้อมาสกลเขาเขาเขาอบใส่หม้อ
อืม อืม
เขาอบใส่ลูกคุณสุ คุณสุดใจขอบคุณค่ะทำสติกเกอร์นะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะมีแต่คนขำ
คนค่ะหัวข้าข้าวอ่ะ
มีแต่คนขำ
ไม่ลากสายยางมา
อ้าวเราหดกันคือไปเลย
ฉีดต้นไม้นะ
เนี่ยมันเนี่ยโยแบบนี้โอ้ยเงินคุณอย่าทำแบบนี้
ไม่อ่ะ
มันเอ็ดยอเก็บเก็บไว้ดีๆ อย่าทำแบบนั้นสิ
ขาดหมดแล้วย่า
นั่นละ
ใช่เหรอ
เอ็ดเงินมาโจกออกมาจากกระเป๋ามันเอ็ดยอไปแล้ว
เขาก็ว่าใบพัดไปเลยบ่คืออ้าวเขาบอกเขาว่า
อืม พับดีๆอ่ะ
สิ
ของลิน
พับดีๆลูก
อย่าทำแบบนี้
ตังพับดีๆอืมพับดีๆตังอ่ะพับดีๆแล้วขาดลูก
นี่ว่าเงินของลิน
มามาพับดีๆพับดีๆอย่าทำแบบนี้ไม่สิแม่แม่มีแพงเด้อแม่มีแพงเด้อเอแบบนั้นน่ะ
เดี๋ยวมันขาดครับเดี๋ยวมันขาด อืม
ว่าจะได้ไปงานทาสขี่รถตะเก่งแล้ววันนี้พรุ่งนี้
อืม
มา
FC มาให้ไงไม่ออฟ แต่ก่อนเสียบเลย
ภาพดีๆภาพดี
อะไรก็
เต็ม
ไข่กรอบอ่ะ
อืมพอถึงมาผมไงมันอบเขาอบอืม
ครับ
เดี๋ยวก็กลับลูก
อบลงสีหางแรงนะเพิ่งกินข้าวแรงไปป่ะ
อืม
ช่วยอะ
เดี๋ยวก็กลับ
ตอนไปการเคลียร์ป่ะ
อืมน้องไม่ตั้งเสียบ
ๆทำดีๆทำดีๆอย่าทำแบบนั้นดูสิเมะหาเมะไม่แพงเด้อเมะไม่แพงเด้อ
แล้วให้บ้านกินตอนไหน
ก็กินนี่ไง
พวกนี้นะ
เทปยันป้าเห็นแล้วจ้า ที่ให้ค่าน้ำมันรถลุงพลนายช่าง คุณสุดาวดีขอบคุณค่ะ
เจ้ามี Wi-Fi นี่ไหม เอาไหมเอายังค่อยนี่ก็ได้ Wi-Fi บ้านป้า
หนูถ่ายแค่ห้านาทีเอง
มีอยู่ไฟฟ้านะมีอยู่
ยังไม่ลงเลย
เอากับเครื่องค่อย
จำรหัสไม่ได้แล้วเดี๋ยว
อืม
เอาไปไปสองห้าหนึ่งเก้าหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งป่ะลองเชื่อมเลยดิเนี่ย
ป้าแตนนอนนี่กับป้าแตน
อืมคุณสมรขอบคุณค่ะสำหรับสติ๊กเกอร์
ย่ากินแล้วป่ะเนี่ย
อิ่มแล้ว เอาเลย เอาเอาอีเมลเอาเอาอีเมลไปจ้านะ
โอ้ยพอแล้วย่า
ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะอ่า
ปัจจุบันผมถ่ายแค่ห้านาทีเอง
ป้าก็จะประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ฮะสายปั่นหมดคอนเทนต์ อ๋อ ปั่นเรื่องอะไร ป้าก็บอกแล้ว ป้าเคยบอกแล้วนะคะทุกคนไม่ต้องห่วงหรอกป้าไม่ป้าไม่ไม่พร้อมเซ็นใบหย่าหลายหลายคนบอก หลายคนเคยบอกว่า ถ้าเรามีผัวผัวเราจะไปไหนเนี่ย จะไปแบบกับใครก็ตามจะแบบเลิกกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะให้ไปแต่หำอย่างเงี้ยไปแต่ตัวกับหำเลยไม่ต้องมีอะไรประมาณนี้แต่ป้าไม่ได้นะ
ผักหวานกินเลยอากาศแบบนี้ยังไม่โดนฝน
ป้าหำก็ไม่ให้เอาไป
นั่นแหละ
อืม
อร่อย
หำก็ไม่ให้เอาไปค่ะทุกคน
จะหวาน
มันจะอมแน่
ถ้าโดนฝนเป็นอะไรลุงท้องเสียเหรอ
ป้าเคยพูดมา
ทำไม
ไม่
นะ
ความหวานมันจะลดลง
เอา
มันได้กินน้ำไง
เขาบอกว่าไปโลดไปใช่ก็ไปโลดไปแต่หำไปโลด
ตอนนี้กินมันจะรู้สึกหวานหอม
แต่ป้าจะบอกว่า
ยังไม่โดนฝนนะ
อ่าหำ
มันออก
ใช่ใช่
ก็ไม่ได้ให้ไปนะ
ยอดใหม่
ฝนมันจะไม่ลอย
ตัดไว้ ให้ไปแต่ตัว
มัน ดูดน้ำแล้วมันก็ความอร่อยมันก็หายไป
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ผักหวานยอด
อะไร
แล้วก็
ทอง
ผักหวานกิน
น่า
อ่า
ตอนฝนยัง
เออตอนนี้มันจะ
ที่จะบอกว่าสาย
ไม่ตก
อร่อย
ปั่นสายป่วนนะมัน
อืม
เออ
ไม่มีผลอะไรหรอกค่ะทุกคนเพราะว่า
มันจะอร่อยเพราะว่ามันอันนี้
มันไม่ใช่
มัน
มัน
แบบ
ฝนยังไม่ตกเข้า
โดนฝนแค่ครั้งเดียวไงนะ
มันไม่ใช่เป็นคู่คนอื่นเขาไง
ฝนเดือนสามอ่ะ โดนฝนนั้นอะเดือนสามทีเดียวแล้วก็มันจะผลิดอกออกใบอ่ะ
ที่นี่
ตัวนี้จะอร่อย ทีนี้โดนฝนหนักๆเข้ามันก็รสชาติก็เปลี่ยนแล้ว
จืดมันได้น้ำฝนเนอะ
ใช่ มันได้น้ำฝนแล้วผักหวานมันจะรสชาติเปลี่ยน
ป้าในช่างไม่ฟังค่ะฟังอะเข้าหูเขาหมดเลยเพราะป้าพูดประจำป้าพูดประจำอยู่แล้ว ป้าบอกว่าตัดเอาไว้ก่อนจะไปไหนก็ จ่าเอ็มคุณเหน่งย่าชีนี่คือคนที่เราลงป้าจริงๆเราอยู่กันมาตั้งแต่แรกจนถึงทุกวันนี้แต่เอ็มมาตอนแรกๆก็คิดว่าเป็นโจรอะไรตอนแรกอะ
ปะเรามืออยู่บ่เราไปส่ง กลับไหม
ไม่กลับ
มันก็ขาเมืองกับกระจายกับ
ไม่ไม่กลับ การแล้วลงหันเอาบ่ขี่รถแล้วลงหันเอาบ่
เออ แมน
อืมตาก็บ่ฮะ
รักจ่าเอ็มย่าชีนะป้าเสียงอ่อนเลยพอลงกรว่าไม่มีการอ่อนนะคะ
อยากกลับ
ทุกคนตอนเนี้ยป้าพูดธรรมดาปกตินี่แหละค่ะทุกคน แต่ว่าก็อยู่กันแบบนี้ เอาเลยหรือป้าใช่แล้วอะไปแต่ตัวหามก็ไม่ให้เอาไปนะตัดออก เดี๋ยวไปขยายพันธุ์ต่อไม่ได้ พรุ่งนี้เตรียมว่าจะไปงานทาสนะจริงๆเนี่ยถ้ามาถ้ามาไม่ทันพรุ่งนี้ก็นู่นน่ะเจอกันที่งานทาสนั่นแหละทุกคน งานพระธาตุพนม
เดี๋ยวลุงพาไป
มันวิ่งไปเส้นไหนวะ มันไม่ผ่านมาเนี้ย
อยากจำปาดงบอก
อืมอืมนุกบอกว่ามันไม่ผ่าน
มันมันได้ทางเลือกอืม
เหรอ
มันก็พากันแวะนี่
มา บักโน่นะ
มารับป้าเต็นพนมเลย
สุกร์หน้าทันจ้ะเอ้ยเสาร์หน้าทัน
อืม
เราไปวันมาฆบูชาเลยเราจะ
เนาะไปเมื่อวันอันนั้นเลย
เออ
เขาถึงวันไหนอ่ะ
วันพระ ยี่ห้า
อืม
ไปเอจะเมนมาเหรือจะเมนมาบ่
ถึงวันอาทิตย์หนึ่ง
ไม่ไม่ได้เหม็นไหนเอฟไม่เป็นเลย
ย่าชีกกอกถามชีกับย่าชีหน่อยค่ะว่าจะมาบ้านไหมจะไปรับ
แน่ จ่าจ่าต้องได้หยุดเพิ่มอีกนะนะ ยี่หกมันเป็นวันหยุด
โอ้เขาบอกเอ๋เหม็นบอก
อืม
วันหยุด
อืมตามซี่กับ
ครับอยู่สาม
ชดเชยไง
เขาแล้วมารับเขา
วันอืม
ใช่วันหยุดชดเชยวันมาฆะไง
กับซี่กกอก
ที่บอกจะกลับพร้อมย่าชีนะแม่ชี
วันจันทร์ จ่าต้องได้หยุดอยู่แล้วน่ะ
อืม
อาชีบอกว่าจะกลับพร้อมย่าชี
ได้ครับ
เดี๋ยวเดินกลับก็ได้
เอาเผื่อป้าอยากไปก่อน
ฮะ
เผื่อป้าอยากไปก่อน
ชี้ชี้ชี้อย่าดื้อ
เราค่อยไปยี่สี่ดูได้ว่าใกล้ๆวันมาฆะไงวันพระใหญ่
มันดื้อแบบนี้แหล้วมันอยู่ที่เรือไม่ได้นะมันดื้อแบบนี้แหละชี้ชี้
เด็กกำลังซน
คนเยอะ
ดีใจเด้ดีใจนะบิมา
อ๋อแอนแอนนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวชีไปลงหน้าบ้านเดี๋ยวชีไปลงหน้าบ้าน ไม่ต้องมารับ
อ๋อแอนคอมเมนต์
มันพาเด็กมันก็เลย
อืมคอมเมนต์เข้ามา
ความผูกพันเด็กมันเป็นอย่างนี้นะ
อืม
ใครเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวตั้งแต่เด็กก็จะติด
ครับ
อืม
กลับไปดูเห็ดงอกหรือยังยาชีเห็ดออกแล้ววะ
เฮ็ดออกแล้วได้ ออกแล้วป้า เมื่อเช้านี่อันออกออกปลุกปลออยู่เป็นบางถุงเนาะ
แม่นหยังละเสียงหยัง
ชี้
แล้วของยี่ไห่มันนั่นแหละเนาะ
เอา
ทำบ่
อย่าแม่อย่าเอ็นนี่นี่นะ
น้องยาที่
ฮะ
แล้วของยี่ไห่นะมันนั่นแหละเนาะ
stop เลย
อะไร เออจักแล้วมันมีเอามันขี้คานมัน
ถึงแล้วมั้ง พอละ ตอบแล้ว
ชี้เฮาเหรอบัดนี้ป้าแตนมากล้องเขาเสื้อ.